สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกผมมิวและยศอีกครั้งนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีเรื่องยิ่งใหญ่ระดับมหภาคระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับคุณมิวต่อจากตอนที่แล้วเกี่ยวกับโควิดนี่แหละคุณมิวนี่ยังมีงานทำอยู่ใช่ไหม
เออ
ยังมีงานทำอยู่ผมนี่ไม่มีงานแล้ว
เออใช่ครับ ใช่ อ่าแล้วมันส่งผลยังไง
อย่างที่อเมริกาอย่างเงี้ยคนตกงานคุณมิวทราบไหมว่าปัจจุบันนี้คนตกงานอะไร3 ล้าน3 ล้านถึง4 ล้านคนแล้วนะ ดังนั้นหลังจาก เรื่องโควิดจบเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นระลอกแรก after effect ที่มันจะเกิดขึ้น ในระดับมหภาคหรือในระดับโลกเนี่ยนั่นคือเศรษฐกิจทั่วโลกจะไม่ดี ถ้าเกิดเรื่องนี้มันไม่จบเร็วนะครับอย่างรัฐบาลทั่วโลกอย่างเงี้ยเขาก็มีการช่วยส่งเสริมช่วยสนับสนุนในด้านทางด้านการเงิน ให้กับประชากรในประเทศเขา แต่ผมว่ารัฐบาลไทย ลงทุนผิดที่
ก็คือ คุณกำลังจะบอกว่าสิ่งที่รัฐบาลกำลังจะทำในอนาคตเพื่อแก้ปัญหาเรื่องที่ว่าพวกเศรษฐกิจเรามันจะตกหลังอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่คือเราไม่ต้องไปทำตามชาติอื่นเขาชาติอื่นเขาจะทำยังไงปล่อยเขาไปเราต้องหาวิธีการแก้ไขเศรษฐกิจในรูปแบบไทยๆผมคิดยุทธวิธีนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนไทยไม่จำเป็นต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาจากต่างประเทศและยังลงทุนน้อยแต่ได้กำไรเยอะเพราะว่าอะไร
อันนี้เข้าใจเพราะว่าก็แบบอย่างประเทศไทยเราอ่ะเขาก็อาจจะรู้จักเราในนามแบบประเทศแห่งความแบบเมืองน่าท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เราต้องมีจุดเด่นแต่ละประเทศต้องมีจุดเด่นผมเลยมีวิธีการ3อย่างที่เป็นแค่คนไทยเท่านั้นถึงจะทำได้นะครับต้องตั้งใจฟังผมให้ดีแล้วประเทศชาติจะเจริญ
อ่า วัฒนธรรม อ่า ยังไง
เดี๋ยวเข้าสู่วิธีแรกเลยแล้วกันสิ่งที่ต้องเตรียมเนี่ยไม่เยอะ1แป้งเด็กแคร์แป้งอะไรก็ได้
โอเค
2ฝึกบริหารหานิ้วมือโดยเฉพาะนิ้วโป้ง3มีสมาธิสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ให้ส่งคนไทยเนี่ยกระจายตัวไปต่างประเทศ
อืม
แล้วหาต้นไม้ที่เข้าหลักไม้มงคลแล้วเริ่มถูถูจนกว่าจะเห็นเป็นเลขหาเลขให้ได้ทำไมถึงต้องออกไปต่างประเทศทำไมทำที่ประเทศไทยไม่ได้คือถ้าเกิดว่าทำที่ประเทศไทยมันจะเป็นการกระจุกตัวของเงินเงินมันจะหมุนวนอยู่แค่ในประเทศแต่เราต้องการให้เงินจากต่างประเทศไหลเข้าสู่ประเทศถูกต้องไหม
อ่าอ่า ถูกต้องถูกต้อง
เราก็เลยต้องไปทำที่ต่างประเทศพอเราถูกคนเดียวไงเพราะเรารู้วิธีการคนเดียวเวลาไปซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องไปซื้อสมมุติว่าคุณไปขูดที่เนเธอร์แลนด์คุณก็ต้องไปซื้อลอตเตอรี่ที่เนเธอร์แลนด์
อืม ถูกต้องถูกต้อง
แต่คนเนเธอร์แลนด์ไม่รู้วิธีนี้จริงไหมคนเนเธอร์แลนด์ไม่รู้วิธีนี้คนจะถูกรางวัลที่1ได้มีแค่เราคนไทยแล้วเราก็ส่งเงินกลับเข้าประเทศสมมุติคุณส่งไปสัก50ประเทศแค่นี้เงินมันก็ไหลเข้าสู่ประเทศไทยหมดแล้วจริงไหม
อ่า
ผมพูดถูกไหม
อ่า ถูก
แค่นี้เงินก็ไหลเข้าประเทศเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วนะแค่วิธีเดียวนะก็รวยกันแล้วอะ
อ่า
วิธีการที่สองคือ ให้ส่งอุปกรณ์ equipment เนี่ยที่มีแค่ในประเทศไทย ออกไปขายต่างชาติเกี่ยวกับเรื่องนำเข้าส่งออกนำเข้านี่แหละที่ทำกันแต่คุณอย่าไปส่งแบบพวกธรรมดาคุณส่งออกเม็ดพลาสติกหรืออะไรอย่างเงี้ยส่งออกน้ำมันมันก็เป็นเหมือนประเทศอื่นเขา
มันก็ไปแย่งกันอีก
ใช่คุณไปสู้ประเทศใหญ่ๆไม่ได้ถูกต้องไหมสิ่งที่มีในประเทศไทยเนี่ยที่คุณต้องส่งออกแล้วสามารถนำเงินเข้าสู่ประเทศไทยได้มีเยอะแยะมากแล้วแต่ละกระทรวงเนี่ยจะมีของเด่นๆของมันยกตัวอย่างเช่นอ่ะกระทรวงสาธารณสุขเลยช่วงนี้ต้องให้งบประมาณเขาเยอะหน่อยแต่จริงๆแล้วคุณไม่ต้องไปอัดฉีดงบประมาณมากขนาดนั้นเพียงแค่ว่าคุณส่งออกของพวกนี้ออกไปคุณก็มีเงินเข้ากระทรวงแล้วมีดหมอนอกจากว่าจะไปผ่าศพได้แล้วสกัดวิญญาณได้ไม่ให้มันออกมา
คนจะตายเยอะนี่คนจะตายเยอะนี่ไงพอดีเลย
ใช่คุณก็ใช้มีดหมอเนี่ยสกัดวิญญาณไว้เหมือนแบบว่าลงยันไว้อย่างเงี้ยก็ได้
นี่หมอมันเป็นมีดเอาไว้หั่นผักได้ปะเอาไว้สับหมูได้ปะเราต้องผลักดันว่าแบบอันเนี้ยแหละคุณทำได้ทุกอย่างมีดอันเนี้ยคุ้มแล้วคุณส่งไปเปิดแบรนด์สู้กับต่างประเทศเลยหาเงินเข้าประเทศอีกอ่ะ
ถ้าคุณประโยชน์มันมากขนาดนั้นทำไมประเทศอื่นเขาจะไม่ซื้อน้ำมันพรายนี่ก็ได้น้ำมันจิ้งเหลนนี่ก็ได้สาธารณสุขที่ตอนนี้ต้องการงบประมาณอัดฉีดเนี่ยรับไปเต็มๆเลยผมว่าถ้าเกิดส่งออกได้เป็นเกินแสนล้านแน่ๆอ่ะกระทรวงศึกษาส่งออกอะไรกระทรวงศึกษาส่งออกสายศิลป์จริงไหมอ่ะจริงไหมคุณเรียนสายอะไรมาสายศิลป์
อ่า สายสิญจน์ไงเออเออ
กระทรวงศึกษานี่มีสายศิลป์อยู่ในองค์กรเนี่ยเยอะมากนะตั้งกี่โรงเรียนนะสายศิลป์เนี่ยมีทุกโรงเรียนคุณก็แค่ส่งออกสายศิลป์พวกนี้ออกไปนอกจากมันจะคุ้มกันได้แล้วเนี่ยมันยังส่งออกได้อีก เห็นไหมเห็นคุณประโยชน์ของสายศิลป์หรือยังคุณอยู่สายศิลป์นะดีแล้วคุณไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับสายวิทย์หรอกสายวิทย์ตอนนี้ยังส่งออกไม่ได้เลย
เออ ใครอยู่สายศิลป์จีนก็ส่งออกไปจีน
ใช่ สายศิลป์ฝรั่งเศสก็ส่งออกไปฝรั่งเศสต่อมากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาส่งออกอะไรควายธนู นอกจากมันจะเล่นธนูได้แล้วเนี่ยเอ้าไม่งั้นมันจะชื่อธนูได้ไงมันยังปกป้องเวลาผีเข้ามาในบ้านคุณอ่ะ คุณก็ส่งควายธนูเนี่ยออกไปช่วยได้ปุ้งลูกพ่อไป
เปิดเป็นกีฬาแบบว่ากีฬาใหม่ในโลกเนี่ย แข่งควายไงของชลบุรีนี่ไงก็มีควายเนี่ย นะ
ใช่ไหมล่ะ
มีธนู
คนอื่นก็คิดถึงคุณคิดถึงไหมล่ะ
เออ คิดถึงนะ
ผมก็คิดถึงผมไม่ได้เจอคุณนานแล้วเนี่ยพวกนี้มันงาน handmade ไทยทั้งนั้นนะจริงนะอ่ะสุดท้ายเลยสุดท้ายข้อที่3แล้วแต่ข้อที่3นี้สมมุติว่า2อันนี้เอาไม่อยู่แล้วแน่ๆผมคิดข้อที่3ขึ้นมาชะงัดแน่นอนให้เรียกรวมคนคนมีวิชาทั่วประเทศแล้วจัดอีเวนต์ขึ้นคนมีวิชาในที่นี้หมายถึงอะไรทั้งมนต์ดำมนต์ขาวอะไรก็ตามให้เอามาอยู่ในอีเวนต์นี้
อ๋อ ลืมฝ่ายไปก่อนลืมฝ่ายก่อนอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
อย่าเพิ่งทะเลาะกัน เหลืองแดงไม่เกี่ยวให้จัดอีเวนต์นี้ขึ้นมาชื่อว่าอีเวนต์เราไม่ทิ้งกันอันนี้คิดขึ้นมาใหม่เลยทุกคืนเดือนดับให้คนมีวิชาเหล่านี้ส่งออกลูกสมุนอย่างเช่นว่ากุมารทองก็ส่งกุมารทองไป มีลักยมก็ส่งลักยมไปมีเปรตมีอสูรอะไรส่งไปให้หมดไปตามคลังไปคลังเนเธอร์แลนด์ไปคลังอังกฤษไปเอาเงินเขามา
เออ เออมันทะลุได้นี่ใช่ไหม
ใช่คุณสงสัยไหมทั้งที่มีตู้เซฟนะแต่พวกนี้มันทะลุได้เพราะว่าอะไรมันลืมไปอย่างหนึ่งมันไม่มียันไงปกติถ้าเกิดคุณจะไม่ให้พวกนี้เข้าไปได้คุณต้องมียันอยู่ตรงตู้
มี
ประตูจริงไหม
วิชา
พวกต่างประเทศเขาไม่รู้แสดงว่าคุณมีเซฟหนาเป็นร้อยๆชั้นคุณก็ไม่ปลอดภัยแค่นี้เราก็ส่งพวกนี้เข้าไปเอาเงินจากคลังจากต่างประเทศมาไว้ในคลังเราแค่นี้เอง
เกิดว่าเฮ้ย คนไทยครับผมอยากได้ของมาป้องกันครับผมรู้สึกว่าเงินในเซฟผมหายเราก็ขายยันได้อีก
เราก็ขายให้ประเทศที่อยากได้อะแต่เราก็หลอกขายไงก็การได้แค่ผีบางตัวเพราะว่าเขาก็ยังไม่รู้ไงว่าเราเป็นคนส่งไปแล้วผมก็สงสัยมากเลยนะผมคิดวิธีนี้ขึ้นมาวิธีนี้ไม่ใช่ว่าจะคิดได้ยุคนี้เท่านั้นนะจริงๆเป็นร้อยๆปีคุณก็ต้องคิดวิธีนี้ได้ถ้าใช้วิธีนี้ตั้งแต่แรกนะประเทศเรากลายเป็นประเทศมหาอำนาจไปแล้ว
ที่เรายังไม่เป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มเว้ย
คุณต้องริเริ่มอย่างแรกคือคุณต้องมีความคิดสร้างสรรค์ถ้าเกิดคุณอยากเป็นผู้นำคุณต้องคิดแบบผู้นำของเราอ่ะยังโชคดีของเขาอ่ะที่ต่างประเทศอ่ะเขาเห็นว่าเป็นแค่เรื่องนิยายนะพวกเรื่องพวกนี้เขาเห็นว่าเป็นแค่เรื่องนิยายเขาไม่ยอมมาใช้ประโยชน์ยังโชคดีที่ประเทศไทยเรายังมีความเชื่ออย่างนี้อยู่แล้วเรายังยึดถือยึดมั่นอยู่ผมเห็นได้บางคนน่ะเขาเรียกว่าสิ่งงมงาย
อืม
เรียกสิ่งพวกนี้ว่าสิ่งงมงายผมอยากจะแบบกระโดดถีบหน้ามากเลยนะจริง
<laughs>
ๆลองเอาไปใช้ดูลองเอาไปใช้ดูกันนะสำหรับคอนเทนต์วันนี้ก็จบลงแล้วนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องเราด้วยตามที่มีอยู่ด้านล่างลองดูกันว่าคอนเทนต์ต่อไปจะเป็นอะไรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม